เนี่ยมันยกขาเนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันใช้ถ่ายไปเฉย
ไม่ยกค้างนาน ขึ้นมา เราไม่ทำไป ข้างบนเนี้ยได้
อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยจับแต่น้ำมันเนี่ย เนี่ยมันยกขาเนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันใช้ถ่ายไปเฉย
ไม่ยกค้างนาน
ลงแล้ว รอช่วงเย็นๆไม่ค่อยมีคน อ้าว เออ อ้าวซาร่าไม่ถอยแล้ว
จะเป็นเฟนซี่แล้วนะ
ระยะไกลนะถ้าใกล้มันก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะ
ขอเอาไปนั่ง
ขอมาตั้งหลักก่อน
ถ้าเจนีก็พยายามแบบสุดๆอะว่าเบียดเบียดอะ
ที่เขาไม่อ้าวงกว้างจริงอะนะ
มันต้องอ้าอย่างเงี้ย
ใช่
สบายแหละสบาย เอามันไปนั่งมันแอบมุมอ่ะหลบมุม เออไม่ซ้อมอ่ะเต้นเต้น มันเต้นมันหลบมุมแล้วแม่ เออเล่นแล้ว เอ้ยมันทำขายุบยุบด้วย นางเลิกเองเหรอคะสตรอเบอรี่ เออ
แต่ต้องรอแบบนี้นะ
นี่น้องคนนั้นวิ่งลงไปแล้วนะ
โอ้
นี่ซาร่าจะลงตอนนี้ก็ได้นะเพราะว่าครบเวลาเสร็จแล้ว เร็วให้ป๊าป๊าจับเวลาหนูเร็ว
นี่ไปจับเวลา30 วินาที
เร็วเร็ว
เลือกไป
เดี๋ยวไปเล่นสนุกกัน ตอนนี้คนยังเยอะอยู่เลย
โอ้ยชนเลยอ่ะ
อะไร
เนี่ยมันมีกระแทกไปแล้วนะ
อืม มีจับด้วยมีจับ
วิ่ง
อืม
วิ่ง
ซาร่าต้องไปเรียนเนี่ยฮอกกี้ถึงจะวิ่งเร็ว
ไม่สิ
ไปเลย จับเวลาลูกด้วยนั่น ได้ไหมลงได้ไหม ได้
ไป
อยากให้เด็กคนนั้นมาถ่ายกับเซล่าน่ารัก
โอ้นี่ไงว่าชน
ตายจะชนไหมเนี่ย เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
โอ้แต่เมื่อกี้มันชนอย่างแรงนะ
ลูกค่อยๆถ่ายลูก เห็นนะหนูบอกไม่ต้องหรอก
ก็ตอนนั้นจับกับตอนนั้นนะ
ดูมันเถิดดูมันเถิด อะไร เออ มันต้องนั่งด้วยกันไงมันต้องเด็กเด็กถ่ายน้องน้องน่ารักจัง
มองมันก็แบบ
อืม
เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเนี่ย
อะไร
เจสซี่แบร์
โอ้น่ารักเนาะอ้าวแสดงว่าเขาเปลี่ยนหมวกเหรอเอ้ยเหมือนคนเองเลยเนาะ แสดงว่าเขาเปลี่ยนหมวก เขาเอาหมวกไปไว้ข้างหลังไงตอนแรกเขาใส่ข้างหน้า
ชอบตอนวิ่งนะก้มแบบ
เออ อะไร ไปวิ่งสิคะ ตกใจตกใจ ไป หูของเจนปะ กว่าจะได้เล่นยืนกดดันเขา อาซาร่าไหม อันนะโชว์ป๊าป๊าดิ โอเค เออเล่นไปเถอะเอาให้มันโดนอ่ะ นี่มันไม่สูงเห็นไหมมันไม่ทำสูง เห็นไหม ป๊าไปไหน อ่ะป๊าไป ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะ เอาป๊าแล้ว ให้ลูกให้ลูก ได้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  อ่ะป๊าป๊าป๊า เออ เฮ้ยเธอล่าวางไว้วางไว้ ป๊าขับบุ้งไหมอ่ะ เนี่ย12อ่ะ เฮ้ยเกือบ
<laughs>
มาติดตามช่อง Caylazmeiixin ได้ตามนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ